สวัสดีจ้า ตุ๊กตาอุดรชาแนลเข้าครัวเนาะจ้า มื้อนี้สิมาเฮ็ดอู๋ปลาซิวจ้า หรือหมกหม้อปลาซิวแก้วเนาะจ้า ได้มาแต่มาดเนาะจ้า เฮาก็เอาวัตถุดิบเฮาลงไปในหม้อเลยเนาะจ้า ปลาซิวแก้ว ปลาซิวแก้ว พริกลงไปจ้า พริกแห้งโขลก แล้วไอ้ตะไคร้นี่แล้วแต่ผู้มักเด้อจ้า ผู้มักตำก็ตำใส่พร้อมกับบักพริกเลยเด้อจ้า แต่ตุ๊กตาบ่มักตำใส่นะจ้า ใส่แบบนี้นะจ้า แล้วก็สิมีลูกโดด มีไอ้ผักอีตู่ มีบักพริก ยอดบักพริกนำจักหน่อยนะจ้า ต้นหอม ผักอีตู่ลงไปเลยนะจ้า ไปเลย ขาดบ่ได้กับข้าวอีสานบ้านเฮา เมนูบ้านๆ ก็คือปลาร้านะจ้ะ น้ำปลาแดก เหยาะน้ำปลาแดกใส่จักหน่อยนะจ้ะ มันจั่งค่อยแซ่บจั่งนัวนะจ้ะ นี่จ้า เมนูหมกปลาซิวนี่เฮาปรุงอ่อนๆ ไว้เด้อพี่น้อง ถ้าเฮาใส่น้ำปลาร้าใส่รสดีจักหน่อย เพราะว่าส่วนมากมันจะออกเค็มนะจ๊ะ แล้วก็ชูรส ชูรส หรือแป้งนัว หรือผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยเด้อพี่น้องเด้อ จ้า เกลือกับน้ำปลาเฮาสิบ่ทันได้ใส่เนาะจ้ะ เพราะเฮาใส่ผงปรุงรสไปแล้ว เดี๋ยวเพิ่มปรุงรสจักหน่อยหนึ่งจ้ะ แล้วก็ตอกไข่ใส่นำเนาะจ้ะ ไผมักก็ใส่ ไผบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อจ้ะ ไข่นี่ เพราะว่าตุ๊กตาย้านโตปลามันมุ่นเนาะจ้ะ ก็เลยเอาไข่ลงไปเคลือบจักหน่อยเนาะจ้ะ เพราะมันเป็นปลาซิวน้อยเนาะจ้ะ เฮาก็คนทุกอย่างให้มันเข้ากันเลยเนาะจ้ะ ให้มันเข้ากันตั้งแต่ไอ้มันบ่ทันได้สุกเนาะ ปลาเฮามันจั่งค่อยสิบ่มุ่นเนาะจ้ะ เฮาคนๆ จั่งซี้แล้วเฮาก็เหยาะน้ำเล็กน้อย แล้วเฮาก็เอาไปใส่หม้อเลยเนาะจ้ะเนาะ ตั้งไฟเลย ค้างไฟเลย นี่เด้อจ้า เมนูปลาซิวหมกหม้อ หมกอู๋ ผู้ลางคนก็เอิ้นอู๋ บางคนก็เอิ้นหมกหม้อเนาะจ้ะ เอิ้นได้ทั้งสองอย่างเนาะจ้ะ คนให้มันเข้ากัน มันจั่งค่อยสิได้แบบนัวๆ กระจายให้ทั่วเนาะจ้าเนาะ คนให้มันเข้ากันแล้วเราจั่งเอาไปตั้งไฟเนาะจ้า ใส่กระทะตั้งไฟ กระทะตั้งไฟเนาะจ้าเนาะ ใส่น้ำจักหน่อยเนาะจ้า ผู้ลางคนก็มักอูให้มันแห้งๆ ผู้ลางคนก็มีน้ำอุจุเนาะจ้า นี่เราก็มาเฮ็ดลองเบิ่งว่ามันสิออกมาแห้ง มันสิออกมาแบบอุจุเนาะพี่น้องเนาะ โอเคจ้า น้ำประมาณนี้ ก็อุบไว้เลยจ้า ฝาหม้ออุบไว้ รอสุกแล้วเราค่อยมาเปิดเบิ่งทีหนึ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เปิดเบิ่งหม้อเฮาจ้า ปลานี่สุกง่ายเนาะจ้าพี่น้อง แต่ว่าระหว่างที่เฮาอันนี้ เฮาก็คอยคนก้นหม้อเด้อจ้า บ่ให้ปลามันไหม้ก้นหม้อเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก็น่าจะสุกได้ที่แล้วจ้าพี่น้อง สุกได้ที่แล้ว โอ้ เป็นตาแซ่บหอมๆ พี่น้อง เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนจ้า ด้านนี้ลงมันหอมๆ จักหน่อยก่อนเนาะ ตั้งแต่มันหอมแล้ว ชิมดูว่ารสชาติถูกปากกรรมการบ่จ้า พอดีพี่น้อง พอดีเลยจ้า เมนูนี้เฮาบ่ต้องไปใส่เกลือเด้อจ้า หมกปลาซิวน้อยแบบนี้เด้อ เพราะมันสิเฮ็ดให้เค็ม เฮาใส่รสดีนิดหน่อย แล้วก็ชูรสจักหน่อย แล้วก็เหยาะน้ำปลาแดกจ้า มันสิพอดีเนาะจ้าเนาะ ถ้าเฮาใส่น้ำปลาใส่เกลือลงไปนี่มันจะเฮ็ดให้เค็มเนาะจ้า โอเคจ้า หอมๆ จ้าพี่น้อง แซ่บๆ มาเด้อจ้า มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ ดูคลิปให้กับตุ๊กตาอุดรชาแนลด้วยเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณมากๆ นะจ๊ะ พี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามาชมคลิปตุ๊กตาอุดรชาแนลเนาะจ้า ตุ๊กตาอาจจะแบบว่าตอบคอมเมนต์ช้าแล้วกลับไปช้า แต่ว่าตุ๊กตาไปทุกบ้านเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า บ๊ายบาย ไปกินข้าวก่อนจ้า